Isuzu D-Max เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็น V-Cross คันนี้เป็น V-Cross สีดำ 3.0 ตัว Z Prestige ขับเคลื่อน 4 ล้อ Isuzu D-Max V-Cross ครับ นางฟ้าจริงๆนะคันนี้โคตรนางฟ้าเลยไมล์65,000ครับ ไมล์65,000นะล้อยางเบิกใหม่ รัดด้วยยางโตโย รัดด้วยยางโตโยเป็นไง ด้านดำดมพ่นกันสนิมไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วภายในนี่อย่างกริป ภายในนี่อย่างกริปนะครับ ไมล์เพียง 65,333 กิโลครับ ดูนะ อย่าต่อเลยครับ นะ อย่าต่อเลยครับ 639 ปี 18.19 ป้ายแดงมือเดียวไมล์65,000หาที่ไหน D-Max V-Cross เครื่องสดๆ นิ่งๆ ประตูนุ่มๆ นะครับ ดูเลยเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะ ปรับเป็น manual ได้นะครับ มีที่เข้าเกียร์ 4 2 high 4 high และ 4 low เกียร์อัตโนมัตินะครับนะแอร์อัตโนมัตินะ port ทุกอย่างปิดมาเก็บอย่างดีนะครับ ไม่มีฉีกขาดดูแค่คันเกียร์ยังไม่มีรอยเลย นะดูที่เข้าเกียร์ยังไม่มีรอยเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้อยู่ผมเดทอโต้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ V-Cross เราต้องบอกว่าจะขายดีจริงๆ ขายดีจริงๆ แล้ววันนี้ซื้อมาอีก 2 คันนะครับ มีสีดำคันนี้แล้วก็สีเทา นะเดี๋ยวสีเทารอล้างแป๊บนึงนะจริงๆผมรีวิวไว้แล้วตอนที่รถเข้ามาใหม่นะครับ แต่วันนี้เอาสีดำตอนปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมาให้ชมนะครับคันนี้คือ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ 3.0 Z Prestige เป็นตัวท็อปสุดปี 2018.19 นะครับตัวรถได้เป็นสีดำ V-Cross สีดำหายากนะ หายากเลยแหละนะทะเบียน 3288 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดเลขไมล์อยู่ที่ 65,000 กิโล 65,000 กิโลนะครับ ราคาเสนอขายวันนี้ 639,000 บาท 639,000 บาท ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะกับรถไมล์65,000 รถไมล์65,000 4 ประตู V-Cross ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวสูง นะครับ จัดมาให้รถเดิมๆ รถเดิมๆนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ย เป็นสีเทาเหมือนเดิม แต่พอมันมาอยู่ในรถสีดำเนี่ยมันสวยมากเลยนะ มันสวยมากเลยนะ ดูไฟด้านหน้านะ ใสๆนะกระจงกระจังไม่มีรอยเลยนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาคันนี้ รถเพิ่งซื้อเข้ามาคันนี้นะครับ V-Cross 3.0 Z Prestige นะ มันเป็น signature ของเขาเลยนะ พวกกระจังพวกกันชนต่างๆนะครับ หน้า V-Cross หน้า Stealth เนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับ วันนี้จัดสีดำมาให้นะ ดูชุดกันชนนะครับ แนบสนิทเลยเนาะนะครับ ตรงนี้นะ สีเดียวกันหมดเลยนะครับนะดิสเบรกคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็นดำแล้วก็จริงๆ รถคันนี้ ตอนซื้อเข้ามามันไม่ได้เป็นล้อลายนี้นะครับ ตอนมาจากลานประมูลมันเป็นล้อธรรมดานะ แต่จริงๆอันเนี้ยล้อตรงรุ่น V-Cross ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทางผมก็เลยไปซื้อล้อแท้มาใส่ให้นะไปซื้อล้อแท้มาใส่ให้แล้วก็รัดด้วยยางโตโย รัดด้วยยางโตโย นะเป็นโตโยไทยนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ 639,000 บาทครับ 639 นะ FC ดูโครงสร้างตัวรถซะก่อน หาที่ไหนได้ไมล์65,000รถสภาพกริปแบบนี้ รถสภาพกริปแบบนี้นะครับโลโก้เป็นสีเทานะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะหูกระจกนะครับเป็นสีเทาเหมือนกันมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวให้ดูเต็มๆคัน V-Cross คันนี้สวยมากเลยนะสีดำ นะสวยจัดเลย นะบันไดนะฮะมีชุดตรงชุดแต่งอยู่ใต้ประตูตรงบันไดให้เรียบร้อยนะครับดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับกุญแจเป็น keyless นะครับมือเปิด keyless นะเฉพาะฝั่งคนขับนั่นเองนะครับโลโก้ 4x4 อยู่ครบต้องบอกว่าตอนนี้รถขับ 4 เรามีให้เลือกทั้ง Revo นะครับแล้วก็ตัว Isuzu D-Max ถ้า D-Max เราจะได้ 4 ประตู นะตอนนี้เรามีอยู่ 2 คันที่เป็น V-Cross ขับ 4 คันนี้ไมล์ 65,000 ปี 18.19 639 อีกคันหนึ่งก็ 639 นะครับไมล์ 80,000 นะครับรถสีดำ นะครับต้องบอกว่าเนียนกริปนะดูสีครับ โลโก้ 4x4 แล้วดู roll bar ด้านท้ายเป็นไง ใหม่ไหม ใหม่มากแล้วสีตัวรถเนี่ยเงาแวบ เงาแวบ นะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับเป็น LED กับหลอดไส้นะครับ Isuzu D-Max นะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับมือเปิดเป็นโครเมียม มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกล้องถอยหลังนะครับโลโก้ตัว Z นะฮะตัว Z เพจโลโก้ DDI อยู่ครบ นะครับโลโก้อยู่ครบแบบนี้ นะครับใหม่เลย ใหม่มาก นะดูสีซะก่อนสวยเลยใครได้ก่อนนะผมบอกเลยว่าคุ้มมาก นะเพราะว่าหนึ่งที่ผมบอกว่าเลขไมล์ 65,000รถสีดำสีเดิมทั้งคันสวยๆ นะรถต้องบอกว่าไม่เก็บงานเลยนะคันนี้นะเพียงแต่ว่าตอนซื้อเข้ามามันเป็นล้อมันน่าจะโดนสับไปแล้วอะล้อมันนะตัวนี้ผมก็เลยเอาล้อเนี้ย เอาล้อที่ติดรถคันนี้มาไป turn แล้วก็ซื้อล้อแท้มาใส่ให้นะรับด้วยยางโตโยให้เลย ครับเดี๋ยวให้ดูชุดช่วงล่างนิดนึง นะครับเนี่ยช่วงล่างเดิมๆแห้งๆเห็นไหมครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับถ้อยเสียเดิม นะครับแหนบเดิมทงเทงเดิมหมดนะล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับไม่เคยลงพื้นเลยนะครับชุดกันชนเป็นสีเทานะครับนะแล้วก็ด้านในก็เป็น liner เดิมนะครับเป็น liner เดิม นะครับมีใบไม้ด้วยนะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับฝาท้ายรถกระบะนะดูได้เลยนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์ค ชัดเจน นะเม็ดอาร์คชัดเจนสำหรับตัวรถกระบะนะก็ดูพวกเม็ดอาร์คตรงนี้นะแล้วก็ดูด้านล่าง นะครับ ว่ารถสวยเดิมบางนะไม่มีสนิมเลยนะ รถใหม่ๆครับปี 18.19 นะดูเป็นไงกริป ใครที่ต้องการรถขับเคลื่อน4ล้อสีดำนะผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ คันนี้ตอบโจทย์ก่อนหน้านี้ที่มีสีขาวสีเทาอะไรพวกนั้นไปหมดแล้วอันนี้น่าจะเป็นล็อตที่3แล้วซื้อมา2คันคู่กันมีสีดำกับสีเทา ก็ถือว่าเป็นสียอดนิยมนะสีเทา นะครับ นะนี่ดู ไมล์65,000และสภาพรถกริปแบบนี้ครับใครที่เห็นคลิปนี้รีบโทรเข้ามาเลยนะ 062-640-7776 นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้ด้านบนมุมซ้ายมือนะครับนะเป็นเบอร์ 062-640-7776 นะ V-Cross นะตัวเบาะจะเป็น two-tone นะครับแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำตัวหลังคาเป็นสีดำนะครับเหมือนตัว Stealth นะ มี sound light surround ให้2จุดนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาด ตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดเป็นแบบนี้เลยเบาะใหม่ๆเบาะใหม่ๆนะครับนะรถมือเดียวป้ายแดงไมล์65,000ครับจะหาจากไหนครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานแล้วดูเนื้อเบาะครับไม่ยับไม่ยุยี่ไม่ฉีกขาดเลยนะ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้ของแท้แน่นอนครับไมล์65,000เท่านั้น นะครับกระจกมี Security System อะไรให้เรียบร้อยเปิดมาภายในผมบอกเลยนะ ไม่บิ้วไม่เก็บอะไรทั้งสิ้นนะคันนี้เดิมๆ นะใครที่ชอบความเดิมความเรียวนะ เดิมหมดทุกจุดนะครับประตูนะกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับ ตรงนี้นะ V-Cross มันจะเป็นลายแบบสีทอง จะเป็นแบบสีทองทองนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยเป็นสีทองทองแบบเนี้ย นะเขาเรียกเหมือนสีทองคนรวยนิดนึงกระจกเป็นไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับนะครับมือเปิดนะเป็นโครเมียมเห็นปะเป็นโครเมียมทั้งตัวเซ็นทรัลล็อกก็เป็นโครเมียมอันนี้คือความหรูหราของ V-Cross นะครับด้านหน้ามีบาร์ให้เรียบร้อย2ฝั่งนะหลังคาก็มีให้อีก นะครับ นะตัวเบาะนะก็จะปักคำว่า V-Cross ไว้ ปักคำว่า V-Cross ไว้นะ Isuzu นะถ้าเป็น D-Max V-Cross จะปัก V-Cross แล้วถ้าเป็น X Series ก็จะปัก X Series นะครับ เนื้อเบาะเดี๋ยวผมบอกแล้วว่ากริป 639,000 บาทนะครับติดต่อได้เลย 062-640-7776 นะครับเมื่อก่อนราคา 800,000 ปลาย 800,000 ปลายเดี๋ยวนี้นะ 600,000 ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 เผลอๆไม่ถึงด้วย 10,000 กว่าๆนะแต่ได้รถที่ต้องบอกว่าเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์น้อยไมล์น้อยจริงๆย้ำเลยนะรถกระบะไมล์น้อยแบบนี้หายากมากนะครับนะตรงนี้เป็นที่เข้าเกียร์ 4นะมันจะมี 2 High 4 High แล้วก็ 4 Low เนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการรถกระบะ 4 ประตูตัวสูงตัวท็อปตัว Z p e t h e d นะเกียร์ปรับเป็น manual ได้เห็นไหมครับ มีบวกลบตรงนั้น นะครับด้านล่างฝาปิด USB AUX ครบหมดนะครับครบหมดทุกจุดนะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับใช้งานได้นะครับปกติเลยหน้าจอเป็น Navigator พร้อมกล้องถอยหลัง นะเป็น Navigator พร้อมกล้องถอยหลังเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้หมดนะครับแล้วก็กระจกด้านหน้านะครับเป็นตัดแสงออโต้แล้วก็มีกล้องมาให้มีกล้องบันทึกมาให้นะกล้องบันทึกของเขาจะติดอยู่นี่เลย ไอ้ V-Cross คือข้อดีเขาอยู่ตรงนี้เลยมีกล้องบันทึกหน้ามาให้ นะสบายๆพร้อมกล้องถอยนะสะดวกปลอดภัยขับง่ายเป็นเกียร์ออโต้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะ ต้องยอมรับว่าตัว V-Cross ตัวนี้สวย สวยแล้วดูตัวเบาะครับ FC ครับเป็นไง ไมล์ 65,000ไหมครับ เนียนกิฟมีอยู่ไม่กี่แถบเอง1 2 3 4 5 6มีอยู่แค่นี้ นะผมถึงบอกว่าคันนี้นางฟ้าเลยไม่เก็บงานเลยสวยกิฟ สวยกิฟกิฟเลย นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเป็น multifunction นะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวปุ่ม push start ให้ดูก่อนหาปุ่มไม่เจอละ นี่ผมเปิดเลขไมล์ให้ดู อันนี้เลขไมล์ นะหน้าปัดเลนไมล์เป็นไงใช้ได้ทุกจุด นะครับ นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 65,333 กิโลคันนี้คือ Isuzu Dmax V-Cross ครับของผมครับวันนี้ นะผมบอกเลยว่าจัดเต็ม นี่มี Navigator เห็นปะเป็นระบบนำทาง นะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัติแบบนี้ นี่เป็นออโต้แบบนี้ นะเป็นอัตโนมัติอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวกระจกมองข้างกระจกมองหลังที่ผมบอกว่ามีตัดแสงออโต้คือตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นกล้องนะที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยที่ผมเอามือไปแตะมันนะมันก็จะเป็นตัว กล้องนะครับบันทึกให้นะสะดวกสบาย นะครับใช้งานได้ทุกอย่าง นะครับรถเดิมๆใช้ง่ายใช้สบายไมล์ 65,000 Isuzu D-Max V-Cross ครับ V-Cross ครับพี่ นะใครต้องการคันนี้นะโทรเลยนะ 062-640-7776 ผมบอกเลยว่าไม่มีที่ติจริงๆไม่มีที่ติจริงๆกับ V-Cross คันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องฝากระโปรงกันนะหลังเดิมนะเดี๋ยวมาดูหน้าว่ามีแกะมีอะไรไหมโอ้ยสบายใส่แล้วอย่างนี้ มีค้ำโช้คให้ด้วย2ฝั่ง มีค้ำโช้คให้ด้วย2ฝั่ง นะครับแล้วเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวยูโรตัวใหญ่เลย นะเดิมหมดนะ intake outtake เดิมหมดนะครับท่ออินเตอร์นะ standard เดิมโรงงาน paint mark อยู่ครบ นะฝากระโปรงเดิมแผ่นกรองความร้อนเดิมนะรถปี 18.19 นะถ้าซื้อก็จะได้ตัวดอกเบี้ยของปี 19 ไปดอกเบี้ยรถกระบะเท่าดอกเบี้ยรถเก๋งนะรถกระบะ4ประตู นะเพราะว่ามันจดเป็นรอยออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นรถที่นั่งนะ ตัว จะใช้ดอกเบี้ยพิเศษของรถเก๋งได้นะครับก็เริ่มต้นที่ 2.49 สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตที่ดี นะครับหัวน็อตนะครับมันมีแกะอยู่แล้วเพราะว่ามันใส่นี่เข้าไปมันไปติดค้ำโช้คนะแต่ถ้าถามอุบัติเหตุไม่มีแน่นอน นะครับแก้มข้างดูเป็นไง เดิมไหม เดิมสนิทนะครับ เทอร์โบอยู่นี่ cat อะไรตรง catalytic อยู่ครบหมด นะครับหูใหม่จริงอ่ะ 65,000 รถไม่รู้ไปหามาจากไหนเนี่ยดูนะครับดูเป็นไง กิฟเลยน้ำมันไม่มีเลย ไดสตาร์ทใหม่ปิ้งเลยอย่างกับรถเก๋งเลยเนี่ย นะแก้มเกิมเดิมหมด แก้มเกิมเดิมหมดเห็น paint mark ไหม เนี่ย พวกนี้ เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าท่ออินเตอร์เนี่ยไม่เคยแกะ ไม่เคยแกะนะครับซ้ายขวาเป็นเหมือนกันนะครับคานหน้าเนี่ยใหม่เอี่ยมกริบเลยดูดิดูข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเลยนะ รถเดิมมาก เดิมสนิทเลยสีนี่คานเดิมแน่นอนนะครับนะเนี่ยดูรอยต่อเห็นน็อต2ตัวนี้ไหม เนี่ย มีน็อตจะมีน็อตตัวนี้กับตัวนี้ นะครับไม่มีแกะนะครับ paint mark ตัวล็อกท่ออินเตอร์อยู่ครบนะครับน้ำมัน power นะแผ่นเพจเป็นไง ครบหมดชัดทุกจุด นะครับตัวแบตเตอรี่เป็นแบตน้ำนะลูกใหญ่ไฟแรงนะครับไม่มีอุด EGR รถเดิมนะไม่เคยเปิดนะฝาครอบเครื่องนะดูนะฝาครอบวาล์ว เป็นไง ใหม่ไหม ใหม่สมคำล่ำลือผมบอกแล้วว่าคันนี้นะราคาเพียง 639,000 บาท ไอตัวหัวน็อตเนี้ยเลิกกังวลเลยเพราะว่ามันใส่ค้ำมานะครับมันก็สบายเราเนี่ยแหละเวลาเราเปิดฝากระโปรงนะครับเนี่ยแก้มไม่มีแกะ แก้มไม่มีแกะ นะไม่รู้จะอธิบายยังไงครับนะใครสนใจคันนี้ก็โทรมาจองได้นะ 062-640-7776 นะครับผมบอกเลยว่ารถสวยๆคันนี้นะ Isuzu D-Max V-Cross นะครับรอท่านอยู่สีดำหายากมากเลยนะอย่าต่อราคากันเลยไมล์ 65,000 เท่านั้นครับ